การสมัครเข้าร่วมโปรแกรม Amazon Influencer เนี่ยแน่นอนว่าไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่า Influencer ทุกคนทุกท่านนะ จะต้องมีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดไว้ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยากตรงที่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีคุณสมบัติตรงนี้นะคะคุณ การสมัครนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้บัญชีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งในระหว่างนะ ดูตามตรงนี้เลยนะคะ ในระหว่างไม่ Instagram ก็ YouTube หรือไม่ก็ TikTok หรือไม่ก็ Facebook แต่มี trick เล็กๆ นิดนึงนะคะว่าถ้าจะเป็น Instagram หรือว่าเป็น Facebook เนี่ยจะต้องเป็นเอ่อ Facebook เนี่ยจะต้องเป็นเพจเท่านั้นเป็น Facebook ส่วนตัวไม่ได้ ถ้าเป็น Instagram ก็ต้องเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube กับ TikTok เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อตอบโจทย์ได้มากกว่าในกรณีของคนทั่วไปที่ไม่มีนะคะ ไม่มีเพจหรือว่าไม่มีเอ่อ Instagram ที่เป็น business นะคะ ก็คือเป็นแบบที่มันขายของได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูคีโอก็แนะนำว่า TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่ปั้นได้ง่าย แล้วก็สามารถ apply แล้วก็ผ่านด่านข้อแรกได้เร็วที่สุดนะคะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเงื่อนไขนะคะ ไม่งั้นทุกคนก็ทำได้แล้ว แต่ว่าเงื่อนไขนี้ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ โอเคอ่ะเบื้องต้นนะ ถ้าสมมติว่าคุณดูนะว่าเราเรียงลำดับมาคร่าวๆ เพราะบางคนอาจจะมีในโซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มทั้งหมดทั้งสี่นี้แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกแบบไหนให้ตรงตามกับคุณสมบัติที่เขาต้องการ ตัวนี้คือเป็นข้อมูลที่ทำการวิจัยและบอกมาคร่าวๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็น YouTube นะคะ อย่างน้อยคุณต้องมี follower ประมาณ หนึ่งพัน ขึ้นไป แล้วก็ใน สิบ โพสต์แรกก็ควรจะต้องมีคนมาไลค์ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไลค์ใน สิบ โพสต์แรก เขาจะดูตัวอัปเดตปัจจุบันล่าสุดนะคะคุณ ถ้าในส่วนของตัว ไอ จี อ่ะ คุณก็ต้องมี follower ประมาณ ห้าพัน คนขึ้นนะ ใน สิบ โพสต์แรกก็ต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไลค์ใน สิบ โพสต์แรกด้วยนะคะ ถัดมาใน Facebook ก็ต้องประมาณ ห้าพัน คนขึ้นนะ นี่ไง ประมาณ ห้าพัน คนขึ้นนะคะ และ สิบ โพสต์แรกก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไลค์ใน สิบ โพสต์แรกด้วย อ่ะ เรามาดูในตัวใน TikTok บ้าง ใน TikTok เนี่ยจะต้องมี follower ประมาณ ส องพัน และ สิบ โพสต์แรกก็ไม่ควรจะต่ำกว่า ห้าสิบ ไลค์ นี่คือข้อมูลที่ได้รับมาและเป็นข้อมูลที่โดยส่วนใหญ่เขาจะผ่านนะ แต่ครูคีโอจะบอกว่าในทุกเงื่อนไขมักจะมีข้อยกเว้น เพราะว่าตัวครูคีโอเองเป็นคนตอนที่สมัครครูคีโอจะให้ดูนะ นี่คือข้อมูลจริงที่เราสมัครนะคะ คุณจะเห็นว่าตอนที่ครูคีโอสมัครเป็นช่วงเดือนมิถุนายน ถ้าดูในหน้าจอนะ คุณจะเห็นเลยว่า TikTok ของครูคีโอมีผู้ติดตามประมาณ หมื่นสองพัน แต่ในเงื่อนไขเขาบอกว่า TikTok จะต้องมี follower ประมาณ สองพัน ก็ apply ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ครูคีโอพอสมัครเข้าไปแล้วใช้ TikTok ในการ verify ในการยืนยันนะคะว่าเรามีคุณสมบัติไหม กลับไม่ผ่าน คุณเชื่อไหมกลับไม่ผ่านตอนนั้นแบบว่ารู้สึกใจแป้วมาก เฮ้ย ก็ไหนว่า สองพัน ผ่าน แล้วพอเรา apply เข้าไปไม่ผ่าน คุณดูสัญลักษณ์ดีนะคะว่าพอเรา apply แล้วการไม่ผ่านเนี่ยจะขึ้นมาอย่างนี้เลยว่า thanks for applying ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นข้อความแบบนี้เลยนะคะว่าคุณยังไม่มีคุณสมบัติที่ตรงตามกับที่เขาต้องการ แบบนี้จะถือว่าไม่ผ่านนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณได้รับข้อความแบบนี้ นั่นแปลว่าคุณไม่ผ่านคุณสมบัตินะ แน่นอนว่าคุณก็ต้องกลับมาปั้นใหม่ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะ เนื่องจากว่าครูคีโอเป็นคนที่ เอ่อทำโซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์มมาอยู่แล้วนะคะ ในเมื่อ TikTok ประมาณ หมื่นสองพัน follower ไม่ผ่านครูคีโอไม่รอช้านะ เราก็เลยทำการออกมาแล้วก็ sign out ออกมา แล้วก็ sign in เข้าไปใหม่ แล้วก็ใช้ตัวโซเชียลมีเดียที่เป็นเพจ คุณเห็นไหมคะว่าพอเป็นเพจเนี่ยครูคีโอมีคนตามอยู่ประมาณ สองพัน กว่า แต่เขาบอกว่าให้คนตามประมาณเนี่ยนะ ประมาณ ห้าพัน แต่ครูคีโอมีคนตาม สองพัน แล้วก็ผ่าน คุณเห็นอะไรไหมข้อนี้ ครูคีโอกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณดูสังเกตตรงนี้ด้วยนะคะว่าเวลาผ่านนะ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยว่า เย่ ตรงนี้คุณผ่านโปรแกรมนี้เรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าตาของการผ่านด่านแรกนะ แต่สิ่งที่ครูคีโอกำลังจะบอกก็คือว่า ถ้าสมมติว่าในเมื่อ requirement เขาบอกมาอย่างนี้ตามเงื่อนไขทั้งหมดแล้วเนี่ย เราดันไม่เราตรงตามเงื่อนไขของเขา แต่กรณีถ้าเราไม่ผ่านนะคะ อย่างที่เช่นครูคีโอตรงตามเงื่อนไขขนาด TikTok มีผู้ติดตามมากกว่า สองพัน ตามที่เขากำหนดยังไม่ผ่าน แต่ทำไม Facebook เขาบอกว่าต้องมีผู้ติดตาม ห้าพัน แต่ครูคีโอมีผู้ติดตาม สองจุดห้า ก็คือ สองพัน กว่า ทำไมผ่าน ครูคีโอมารู้ตอนหลังนะคะ ถึงบางอ้อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากำหนดมาให้เป็นตุ๊กตาคร่าวๆเฉยๆ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ engagement ให้คุณรู้อย่างนี้ไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่เขาต้องการคือ engagement นั่นแปลว่า ถ้าสมมติว่าถึงคุณมีผู้ติดตามพอประมาณ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมี engagement มีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์ในแต่ละโพสต์ของคุณ มีคนเข้ามา มีส่วนร่วมมาคุย เนี่ยอย่างของครูคีโอ เพจของครูคีโอเนี่ยเป็นเอ่อ creator ติดกระแสมาห้าสัปดาห์ติด แต่ตอนที่ apply ช่วงนั้นก็คือ เอ่อช่วงเดือนที่แล้วนะ นั่นแปลว่า มันมีความ มันมี engagement อะมันมีคนเข้ามาดู มีกลุ่มเป้าหมายเข้ามา พูดคุย เข้ามาทักทาย เข้ามาแสดงความคิดเห็น ข้อยกเว้นในเรื่องของ follower ก็เลยตกไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย follower จึงไม่จำเป็นเสมอไปโคคิโอบอกได้เลยนะว่าไม่จำเป็นตามเงื่อนไขเสมอไป แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีตามเงื่อนไขตรงนี้ที่เขาบอกระบุมานะเอ่อ YouTube หนึ่งหมื่น ขึ้น ไอ จี ห้าพัน ขึ้น Facebook ห้าพัน ขึ้น TikTok สองพัน ขึ้น คุณมีโอกาส คุณมีโอกาส เอางี้ดีกว่า คุณมีโอกาสนะคะ แต่ถ้ากรณีคุณไม่ได้มีตามเงื่อนไข คุณก็จะเข้าข่ายในแบบของครูคีโอ ก็คือว่าเป็น เป็นคนที่มี engagement สูงนะคะ มีคนที่แบบมีอยากคนมีปฏิสัมพันธ์ อยากมีปฏิสัมพันธ์ในโพสต์ของเราเยอะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็สามารถทำให้คุณผ่านด่านแรกได้ นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แน่นอนว่าครูคีโอแนะนำเลยนะว่าครูคีโอ เอ่อ แนะนำให้คุณถ้าสมมติว่าใครยังไม่ผ่านนะ ให้ไปปั้น TikTok ง่ายที่สุด นะคะ ครูคีโอจะบอกว่า คือเป็นว่าตอนนี้ไลฟ์หน้าเพจด้วยนะ เราจะไม่บอกเทคนิคว่าเราจะไปปั้นยังไง แต่คนในคอร์สครูคีโอจะบอกเทคนิคให้นะ หลังจากนี้ประมาณกลางๆไลฟ์เดี๋ยวครูคีโอจะบอกว่าคุณจะปั้น TikTok ได้ยังไง เพราะว่าครูคีโอก็ไปทดสอบมาแล้ว หลังจากที่ หลังจากที่ครูคีโอไม่ผ่านคุณสมบัติด่านแรกของการที่ใช้ TikTok ในการนะยืนยันตัวตนในการ verify ตัวตนนะ ว่าสามารถเป็น influencer ได้ไหม ตรงนี้ไม่ผ่านครูคีโอไป เขาเรียกว่า ไปทำการบ้านเลยแหละ เพราะว่าเพื่อมาสอนในคอร์สออนไลน์โดยเฉพาะครูคีโอไปทำการบ้านนะว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยงั้นเราจะปั้นช่อง TikTok ของเราเนี่ย เพื่อให้ผ่านด่าน เราจะทำยังไงครูคีโอปั้นและใช้วิธีการอะไร และก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นแปลว่าครูคีโอมีสอง Account นะคะ เพราะว่าตั้งใจทำให้คนในคอร์สดูนี่แหละเป็นตัวอย่างว่า ถ้าสมมติว่าคุณไม่ผ่านคุณก็สามารถทำผ่านได้ และไม่เช่นนั้นไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะครูคีโอก็ยัง สอนนักเรียน private ในการปั้นช่อง TikTok เพราะตอนแรกเหมือนกัน เขามีผู้ติดตามประมาณ สองพัน เขา apply นะคะ พอ apply ไปแล้วไม่ได้ ครูคีโอเลยรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่ follower แต่มันเป็นเรื่องของ engagement เป็นเรื่องของ การเข้ามามีส่วนร่วมในแต่ละโพสต์ของเราครูคีโอไปบอกให้เขาใช้วิธีการนี้ ผลลัพธ์คือ นี่เลยนะ ผลลัพธ์คือให้ดูผลลัพธ์ก่อนนะ ก็คือนี่ไงคะที่ครูคีโอทำมาลง ผลลัพธ์คือ นี่เลยนะ คนนี้ สามารถผ่านด่านแรกได้ โดยใช้เทคนิคที่ครูคีโอบอก คนในคอร์สออนไลน์จะรู้นะคะว่าเทคนิคอะไร ถ้าสมมติว่าหน้าเพจนะ ถ้าคนที่ดูอยู่หน้าเพจนะ อยากรู้เทคนิคว่าให้ผ่านด่านแรกยังไงนะคะ ให้ผ่านได้ยังไง เข้ามาเลยนะ ในคอร์สออนไลน์ตอนนี้ครูคีโอกำลังเออสอนสดและทยอยสอนนะ แน่นอนว่าคอร์สนี้มันเป็นคอร์สที่ไม่ได้วันเดียวจบนะ เพราะเป็นคอร์ส how to และในแต่ละ detail ในแต่ละกระบวนการมันลง detail รายละเอียดเยอะมาก ถ้าสมมติว่าคุณลงตอนนี้ยังทันนะ ยังเป็นราคา Early Bird อยู่นะคะ หาทีมงานเพื่อขอรับส่วนลดนะคะ แล้วก็เข้ามาจอยในคอร์สออนไลน์ได้เลย รับรองว่าครูคีโอจะพาคุณ ทำไป จนได้เข้าสู่กระบวนการการเป็นเอ่อหนึ่งใน Amazon เอ่อ Inspire ได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ โอเค หน้าเพจบ๊ายบายค่ะ